การตั้งค่า Printer ของตู้ สามศูนย์สามศูนย์ นะครับ อันดับแรกเข้าที่โปรแกรมนะครับ password ศูนย์ แปดตัว นะครับ แล้วก็ accept panel โปรแกรมเมนู Supervision นะครับ Printer ตรงนี้เลื่อนให้เป็นแบบ แปดสิบ คอลัมน์นะครับ Accept กด back นะครับ ตัวนี้คือต่อกับ Printer แล้วก็จะมีฟังก์ชัน Printer ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะกด Print Screen ก็ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ต่อกับเครื่องอยู่นะครับ พอร์ตที่ต่อก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราดึงซ็อกเก็ตก็จะมี เป็น Terminal พี ที เอ็กซ์ พี อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ Reference นะครับ ตัวนี้ สายที่ใช้ก็จะเป็น สีน้ำตาลเป็นขา สาม สีแดงขาสอง แล้วก็สีเขียวขาเจ็ดของ DB-25